สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ แล้วก็กราบสวัสดีนะคะ FC อิหล่าอุ๋งอิ๋งทุกๆท่านนะคะ แฟนคลับแล้วก็ FC ช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ก็มื้อนี้น่าจะมาอัปเดตเกี่ยวกับอิหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะจ้า ก็เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ2ปีของอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆค่ะ ได้ยินข่าวว่าอิหล่าได้ไปอัดเสียงแม่นบ่คะ อัดเสียงเพลงใหม่จ้ะ ซึ่งอิหล่าเก่งมากๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีเองนะคะ ในการอัดเพลงใหม่นะคะ อัดเสียงนะคะ แล้วก็อาจารย์นะคะ ผู้อัดก็ได้เอ่ยคำชื่นชมอิหล่าอุ๋งอิ๋งว่าเก่งมากๆนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย แล้วก็อิหล่าบ่มีความเขินอายอิหยัง มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชิลๆสบายๆ แล้วก็อิหล่าแต่งหน้าได้น่ารักสวยน่ารักมากนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แต่งตัวชิลๆนะคะ ไปอัดเสียงนะคะ เข้าห้องอัดเสียง แล้วก็ที่อิหล่าแบบว่าประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้น อันนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่าต้องขอชื่นชมนะคะ บอสโจ หรือว่าพ่อโจของอิหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่ได้อบรมสั่งสอน แล้วก็เฮ็ดให้อิหล่าเป็นคนมีระเบียบวินัยตรงต่อเวลาเนาะค่ะ แล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของอิหล่านะคะ ที่อิหล่ามีได้ทุกวันนี้นะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะ บอสโจนะคะ เป็นคนแบบว่าปูทางให้อิหล่าเดินทางมาถึงความสำเร็จนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชมแม่หน่อยพ่อเอกของอิหล่าอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อวานนี้ครบรอบ2ปี อิหล่าได้รับของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันครบรอบ2ปีของอิหล่า แล้วที่อยากจะพูดถึงก็คือ ย้อนไปปีแรกเลยที่อิหล่ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งอิหล่ามาสมัครอยู่หลังเวทีแม่นบ่จ้ะ บัดทีนี้พอแต่อิหล่ามาอยู่ได้บ่โดนก็พ่อโจ แล้วก็ทีมงานแม่นบ่ค่ะ ที่ว่าแต่งเพลงให้อิหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้มีเพลงเป็นของเจ้าของ เพลงแรกก็คือทุกคนตอบได้เลย เพลงแรกคือเพลงอะไรนะคะ ก็คือเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านจ้า ซึ่งอยากจะบอกว่าอิหล่าร้องเพลงนี้น้ำตาคลอนะคะ น้ำตาคลอซึ้งในบทเพลงนะคะ ทุกครั้งนะคะที่อิหล่าไปทำการแสดง แล้วก็ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านบาดใด FC ของอิหล่าก็น้ำตาแทบจะไหลตามนะคะ แม้แต่ตัวอิหล่าเองนะคะ ก็ฮ้องไห้คือกัน เพราะว่าเพลงนี้ซึ้งนะคะ เข้ากับชีวิตน้องนะคะ เพลงนี้แต่งจากชีวิตจริงของอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ FC FC นี่ฟังแล้วก็ขนลุกค่ะ ดนตรีก็ม่วนค่ะ พอแต่อีหล่าเกริ่นขึ้นว่า เด็กตาดำๆ คำว่าเด็กตาดำๆ เนี่ยค่ะพี่น้อง มันทิ่ม มันสะกิด มันสะกิดใจนะคะ มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่าขนลุก แล้วก็แต่ร้องปุ๊บ คนฟังรู้สึกมีความเอ็นดูอีหล่า ประมาณนั้นเนาะค่ะ แล้วเฮ็ดให้ FC ต่างก็น้ำตาไหลไปตามๆ กันนะคะ ว่าสิไปแสดงอยู่ไสอยู่ไส เห็นแต่ละช่องออกเนาะค่ะว่า FC น้ำตาไหล อีหล่าร้องเพลงนี้บาดใด พากันน้ำตาไหลบาดนั้นนะคะ ทุกคน เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีแบบว่าเคยมีชีวิตคืออีหล่านะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็มื้อนี้นัทก็เลยร้องเพลงอีหล่าคร่าวๆ จักนิดหนึ่งเนาะค่ะ นัทก็ย้านเพื่อนบ้านโยนสากกะละมังใส่อยู่จ้า <laughs> ก็ย้านเพื่อนบ้านหนวกหูอยู่จ้า เอาจักหน่อยเนาะค่ะ เฮาเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เฮาต้องร้องเพลงอุ๋งอิ๋งได้แม่นบ่จ้า จัดไปค่ะ จักหน่อย บ่มีดนตรีเด้อค่ะ เอาร้องสดๆ นี่ล่ะค่ะ หน่อยเดียวค่ะ จักหน่อย <laughs> เด็กตาดำๆ กอดวุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวัน ให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ โอเคค่ะ พอละค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเขวี้ยงสากกะละมังใส่นัทเนาะค่ะ แล้วก็นัทก็ได้เข้าไปเบิ่งครูตั้มนะคะ ครูตั้มนครินทร์นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นแต่งเพลงใหม่ให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ซึ่งเพลงใหม่นี่นัทไปฟังครูตั้มนครินทร์ร้องนะคะ โดยเฉพาะครูตั้มก็ร้องม่วนล่ะค่ะ แล้วเพลงก็ม่วนเด้อจ้ะ ความหมายก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าอีหล่าได้ร้องนี่ แฮ่งสิม่วนขนาดใดพี่น้องจ๋า เฉพาะครูตั้มนะคะ นัทไปฟังครูตั้มมา ครูตั้มนครินทร์นะคะ นัทก็ติดตามไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าเพราะนะคะ แล้วก็เพลงนัทคิดว่าปังแน่นอนนะคะ คือฟังแล้วแบบแค่อาจารย์ร้อง แค่ครูตั้มนครินทร์ร้องก็ม่วนอยู่แล้วค่ะ ม่วน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งร้องล่ะ จะเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ขอให้ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ขอเอาใจช่วยส่งกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็นัทก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวอีหล่าอุ๋งอิ๋งอัปเดตมาใหม่ นัทก็จะมาเล่าแชร์สู่กันฟังนะคะ แต่ว่าก็มาเล่าแชร์นิดๆ หน่อยๆ เพราะว่านัทก็เฮ็ดงานคายากงานเนาะค่ะ ก็อัปเดตทีละนิดทีละหน่อยเอาเนาะจ้า ก็ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัทแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปดีๆ จ้า ขอบคุณ FC อีหล่า แล้วก็ FC ของนัทนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ